สภาเกษตรโคราชเข้าร่วมสัมมนาโครงการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการแก้ปัญหาภาคเกษตรปี 2519 วันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม 2568 นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมประชุมสัมมนา โครงการ จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการแก้ไขปัญหาภาคเกษตรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ประจำปี 2519 ภายใต้มาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 ณ ห้องประชุมตักกศิลาคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมตักกศิลา จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายนายฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด การสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สรุปแนวทางการแก้ปัญหาภาคเกษตรของเกษตรกรในภูมิภาคอีสาน และยกระดับข้อเสนอเชิงนโยบาย จากจังหวัดสู่ระดับชาติ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 200 คน ประกอบด้วยประธานสภาเกษตรกรจังหวัด หัวหน้าสำนักงาน พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตลอด2 วันของการสัมมนา มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ วันแรก การบรรยายพิเศษหัวข้อ บทบาทหน้าที่ผู้ประสานสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และการขับเคลื่อนงานร่วมกันในพื้นที่ วันที่ 2 การประชุมวาระพิเศษของคณะทำงาน และเวทีเสวนา เสียงจากพื้นที่ ปัญหาความสำคัญของเกษตรกรอีสาน 20 จังหวัด พร้อมระดมความคิดเห็นใน 6 ประเด็นปัญหาหลักได้แก่ เรื่องน้ำ หนี้สิน ตลาด ราคาสินค้าเกษตร ความรู้เทคโนโลยี ผลจากการสัมมนาครั้งนี้จะถูกสรุปเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อผลักดันสู่การแก้ไขปัญหาภาคเกษตรในระดับประเทศต่อไป
แล้วก็เชื่อมั่นในแผนของเรานะครับพอเป็นวงกว้างมากขึ้นต่อไปเราก็มองไปถึงเหมือนกับแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ